สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับผม วันนี้ผมก็จะมาใช้โยชาวเลครับ สีชมพูครับขนาด 2.0 ไป ลุยตกกันเลยดีกว่าครับทุกคน บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่า คลื่นจะ ซัดเข้าฝั่งแรงหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำเกือบจะลงสุดครับ ก็เดี๋ยวจะได้ตัวหรือเปล่าก็ ต้องรอชมดูครับ เพราะช่วงน้ำจะลงสุดด้วยครับน้ำจะร้อนครับ ชาวเลสีชมพูครับนี่ หมึกน้อยยังจับเลยครับตอนนี้ เบอร์ 2.0 ครับที่ผมใช้ รู้สึกว่าวันนี้คลื่นจะซัดแรงไปหน่อยครับ ลองฟังจากเสียงคลื่นดูครับซัดแรงจริงครับวันนี้ เฮ้ยมันกินยังไงวะเนี่ย มันกินยังไงล่อแล้วผมตกใจเลย มาโฉบข้างหน้าเลยโอ้ยผลงานสวยๆตัวนี้ นี่ชาวเลนะ ชาวเลสีชมพู โอ้ผลงานสวยๆเลย มาโฉบอยู่ตรงข้างหน้าเลยครับทุกคน รู้สึกว่าหมึกวันนี้ครับ มันจะไม่ได้กินไกลแล้วมันจะกินแถวๆตรงนี้เองเนี่ยครับทุกคนแต่มันกินแถวตรงนี้เองเลยปลายคันผมไปนิดเดียวเอง แปลกเว้ย เข้าใกล้ฝั่งมากเลย ชาวเล 2.0 ครับนี่ ยิงหนวดคู่มาเลย ที่ผมเลือกใช้สีชมพูวันนี้ก็เพราะว่าน้ำมัน ค่อนข้างที่จะ ขุ่นจัดเลยครับ น้ำไม่ใสครับวันนี้ หลังจากที่ผมตกหมึกได้ไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับทุกคน ก็ไม่โดนตัวอะไรแล้วครับหมึกวันนี้ค่อนข้างที่จะหาตัวได้ ยากมากครับ ก็บรรยากาศก็น้ำก็ค่อยๆลงอยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็ยังมีผลงานอยู่นะครับก็วันนี้ผมใช้โย ชาวเลครับ นี่ครับเบอร์ 2.0 ครับ ตอนนี้ได้ผลงานไป3ตัวครับ ใช้เวลาตกหมึกไปครึ่งชั่วโมงครับ เต็มที่แล้วครับวันนี้ แสดงว่าหมึก น่าจะออกไปทางน้ำลึกแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ ร้อนๆด้วยครับ หมึกชายฝั่ง ก็จะเริ่มหาตัวยากแบบนี้แหละครับ ถ้าดวงดีเราก็ได้ไปครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากโย ชาวเลไว้ด้วยครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจตกหมึกหาเพื่อนโม้แล้วก็ช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย